สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไปเดินช้อปปิ้งมาเหนื่อยมากเลย แล้วก็ร้อนมากด้วย เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำแล้วก็มานอนแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปนอนได้นั้น เราต้องหาอะไรมาดูแลตัวเองก่อนนอน นั่นก็คือนี่ อะไรเอ่ย Collagen นั่นเองค่ะ ก็คืออยากจะแนะนำนะคะ หลายๆคนที่อายุแบบเริ่มเยอะขึ้น 20 กว่าๆนี้ก็ควรจะดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบคุณสมบัติของ Collagen นะคะ ก็คือจะไปช่วยเติมเต็มรอยย่นของเราได้ค่ะสำหรับคนที่เริ่มอายุเริ่มเยอะขึ้น ก็จะมี Collagen ใต้ผิวหนังน้อยลงนะคะ Collagen ตัวนี้ก็จะไปช่วยเติมเต็มริ้วรอยเราได้นะคะ ก็สำหรับที่เนยดื่มอยู่นี้ก็จะเป็นนี่กล่องนี้ค่ะ Aernasy นี้มีกลูต้าด้วยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องผิวขาว แล้วก็ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว เนยก็จะดื่มทุกวันวันละ 6,000 มิลลิกรัมค่ะ ก็คือในซองหนึ่งเนี่ยก็จะมี 6,000 มิลลิกรัมอยู่แล้ว มีกลูต้าด้วย Q10 ด้วยนี่นะคะ ซองก็ประมาณนี้ แล้วก็ดื่มง่ายๆค่ะ แค่ชงกับน้ำเปล่า แล้วก็ดื่มเลยนี่ อร่อยด้วยค่ะ แล้วก็หอมทานไม่ยากนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูได้ค่ะ ให้ดูกล่องอีกทีนึงนี่ Aernasy นะคะ ลองไปหาดื่มดูนะคะ